ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมใหญ่ TTK นะฮะ คลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนอีเมลเกม eFootball นะครับผมเพื่อนๆที่ซื้อ ID เกมมาจากคนอื่นนะครับ อยากจะเปลี่ยนเมลเป็นของตัวเอง ต้องดูคลิปนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม โอเค ขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะฮะท่านผู้ชม มันง่ายแค่นิดเดียวเองนะฮะ แค่ท่านผู้ชมดูให้จบคลิปแล้วก็ไปทำตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะฮะ ให้เพื่อนนะครับผม พิมพ์เข้าโคนามินะครับผมแล้วก็กดลิงก์ตัวที่2นะครับผมกดกับตัวที่2นะครับตัวที่1ก็ได้นะฮะ ครับผมแล้วก็เข้าอันแรกเลยครับผมกดเข้าไปที่ My konami ได้เลยนะฮะ ก็ขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเพื่อนด้วยนะครับผมเร็วก็คือเร็วช้าก็คือช้าของผมช้านะฮะ เข้ามาแล้วครับผมแล้วก็กดตัวที่1ได้เลยครับผมที่มีรูปตัวคนนะครับ กดเข้าไปนะฮะ เข้ามานี้นะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆผมใส่ Gmail เพื่อนๆนะฮะผม แล้วก็กดตัวสีแดงนะฮะ ตัวนี้เขาให้ใส่รหัสผ่านเกมนะฮะแล้วก็ใส่แล้วก็กดอีโมจิแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะ มันจะเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วเพื่อนๆนะฮะก็ให้กดไปที่ ตัวฟันเฟืองนะครับผมจากรูปบ้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงมาตัวที่2ครับผมที่มีรูปคนแล้วก็ตัวฟันเฟืองนะครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับให้เลื่อนขึ้นนิดนึงครับผมก็จะเจอคำว่าอีเมลนะครับผมกดเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนกดเข้าไปที่ตัวสีฟ้าได้เลยนะฮะ แล้วก็รอ อีเมลนะครับผมนั่นก็คือเขาจะส่งเลข6หลักมาให้นะครับผมก็ส่งมาแล้วนะฮะผมจะเข้าไปก่อน ผมก็ได้ใส่เลข6หลักไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะกดไปที่ตัวสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมให้เพื่อนๆทำตามกันได้เลยนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆครับผมใส่อีเมลที่จะเปลี่ยนนะครับผมนั่นก็คืออีเมลตัวใหม่นะฮะอีเมลตัวใหม่ฟังให้ดีนะครับอีเมลตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เพื่อนๆมีอีเมลตัวใหม่แล้วยังไม่มีก็ไปสมัคร ก็ได้นะฮะ โอเคทีนี้ผมก็จะใส่อีเมลตัวใหม่เข้าไปนะฮะ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนอีเมลใหม่นั่นเองนะฮะอีเมลเก่าเราก็ไม่ใช้แล้วนะฮะผม โอเคแล้วก็จะใส่อีเมลตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อนๆ ฟังโฆษณาแป๊บนึงนะฮะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค มาลุยกันต่อเลยท่านผู้ชม หลังจากที่เราใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับผม เราก็กดตัวสีฟ้าเข้าไปเลยนะฮะ กดเข้าไปแล้วก็ รอเลข 6 หลักเหมือนเดิมครับผมเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ของผมก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วผมก็เอามาพิมพ์ใส่เลยนะครับผม โอเค หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะฮะ ก็กดตัวสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ กดเข้าไปเลยนะฮะ ทีนี้ก็แอปมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเดิมนะครับ ถือว่าเปลี่ยนอีเมลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีเมลตัวใหม่แล้วนะครับผม ให้เพื่อนจำด้วยครับผมอีเมลตัวเก่าของผมเป็นชื่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีเมลตัวใหม่แล้วนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเพื่อนใครที่ดูมาถึงนี้ก็เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็กลับย้อนไปดูคลิปใหม่ได้เลยนะฮะ ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สวัสดีครับผม